สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง 28 ครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับถูกคู่อรินะฮะทำร้ายร่างกายโดยการใช้มีดเนี่ยนะฮะแทงเข้าไปที่คอคุณผู้ชมครับซึ่งเขาบอกว่าเขาเกือบเสียชีวิตณตอนนั้นเลยนะฮะหลังจากนั้นนะฮะคนที่แทงได้มีการไปมอบตัวทางตำรวจเองตั้งข้อกล่าวหาว่า ทำร้ายร่างกายนะครับซึ่งจริงๆแล้วหลายคนถามว่าไอ้แบบนี้เนี่ยมันควรจะต้องพยายามฆ่าหรือเปล่าวันนี้นะครับเราจะพูดคุยนะครับกับแขกรับเชิญของเรานะฮะคุณประไนยสุวรรณศรีหรือคุณเอสนะครับรวมถึงทนายสงกานต์อัจฉริยะทรัพย์ครับสวัสดีครับสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเอสนี่ถือว่าเป็นคนที่รอดตายมาได้โดยปาฏิหาริย์
ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่ปีนะฮะปัจจุบันทำงานหรือ
อันนี้ทำก็ไม่ได้ทำอะไรครับเพราะผมเพิ่งออกจากงานมาครับผม
เพราะว่าป่วยนี่เพราะถูกแทงนี้หรือเปล่า
อ่าด้วยครับเพราะว่า
ก่อนหน้านี้ทำอะไร
ตอนนั้นนี้ก็ก็ทำเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรไปอะไร
ก็คือมีรายได้นั่นแหละ
นิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆครับผม
อ่ะโอเคนะครับอออยู่ที่จังหวัดอะไรฮะ
อยู่จังหวัดนครปฐมครับ
นครปฐมโอเคนะเหตุเกิดที่ไหนฮะ
เหตุเกิดที่อ่า
นครปฐมนี่แหละ
นครปฐมเหมือนกันอ่าสามแยกมาลัยแมนอ่าเป็นเป็นโต๊ะสนุก อ่าอยู่บริเวณสามแยกมาลัยแมนจังหวัดนครปฐม
ครับผมเรื่องที่เกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เกิดเมื่อเดือนอ่าสามสิบตุลา
สามสิบตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ครับผม
โอเคนะครับเรื่องราวเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องราวคือตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะโดนก่อนที่จะโดนแทงเนี่ย
อ่า
ก็คือมีเรื่องทะเลาะกับ อ่า
ผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนหนึ่ง
อ่าชื่อเล่นมีไหมชื่อเล่น
อ่า ชื่อเล่นชื่อปอง
ปองนะฮะโอเคปองนี่เป็นโจทย์คุณ ถูกไหม
อ่าใช่ครับ
ทะเลาะกันมานานหรือยัง
อ่ามาได้โอ้รวมรวมเดือนแล้วครับ
ทำไมถึงทะเลาะกันกับคุณปองเนี่ย
ก็คือด้วยเล่นกันเล่นกันเล่นสนุกกันอะไรแล้วก็เมาแล้วก็ทะเลาะกันนี่แหละครับแล้วก็แต่ไม่ใช่เรื่องของผมก็คือเป็นเป็นคดีของน้องอีกอีกอีกคนหนึ่งที่เป็นร่วม
อ่า คือปองเนี่ยทะเลาะกับคนอื่นแล้วคุณก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ผมก็คือทะเลาะกันก็คือชกต่อยกัน
อ่า
ครับผมแล้วก็แล้วก็
ครับ คุณไปต่อยเขาไหม
ต่อยครับต่อย
คุณก็ต่อยปอง
ใช่ครับ
ลุมเขาหรือยังไง
ไม่ลุมครับสองสองครับ
สองสองเขาสองคนคุณสองคนต่อยกันคุณต่อยกับปองโอเคหลังจากนั้นฮะ
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็ทีนี้เขาก็แจ้งความดำเนินคดีกับทางทางพวกน้องผมที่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 เป็นพวกผมอีกอีกสองคนที่บอกว่าเป็นสองคนเนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่รู้จะเคลียร์ก็เคลียร์เขาบอกว่าเคลียร์ไปจบแล้วทีนี้เราก็เราก็ไม่ได้ทำอะไร
อืม
แล้วก็ผ่านมาสักระยะหนึ่ง ก็เนี่ยถึงจะเกิดเหตุที่โดนแทงคอ
อ่ะยังไงฮะเกิดที่ว่าผ่านมาระยะหนึ่งพอหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช้ชีวิตตามปกติ
จนกระทั่งวันนั้นเป็นวันที่สามสิบตุลาคมคุณอยู่ที่ไหน
ผมอยู่หน้าโต๊ะสนุกเหมือนเดิม
หน้าโต๊ะสนุกเหมือนเดิมคุณทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ใช่ครับ ผมก็นั่งกินกับเพื่อนกิน
กี่โมง
โดยประมาณสักห้าทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่มที่เที่ยงคืนเนี่ยครับประมาณตอนดึกแล้วดึกแล้ว
อ่าโอเค เมาไหม
ไม่เมาครับผมผมเพิ่งจะเริ่มผมผมกลับไปจากตกกุ้งตกปูตกปลามา
โอเคหลังจากนั้นยังไงต่อ
แล้วก็มาถึง จากนั้นก็เห็นกลุ่มชายเนี่ย ในรูปเนี่ยเดินไปบนมา
ในคลิปนะฮะ
ในคลิป
อ่ะขอดูหน่อยครับ นี่นะฮะก็คือคนที่วงอยู่เนี่ยเป็นเสื้อส้มๆเนี่ยเป็นใครฮะ
อ่าเป็นคนที่แทงผม
อ่ะขอหยุดนะฮะหยุดภาพหน่อยนะครับ คนนี้เสื้อส้มนี่คือคนที่ทำร้ายคุณแล้วเขาเป็นอะไรถึงต้องมาทำร้ายคุณเพราะอะไรเขาเป็นใคร
อ่าผมรู้ทราบข่าวตอนหลังว่าคนเนี้ย เป็นพี่ชายของคนที่ผมทะเลาะด้วย
เป็นพี่ชายของปอง
ใช่ครับ
พี่ชายแท้ๆไหม
อ่านามสกุลเดียวกันแต่ ตำรวจบอกว่าเป็นคนละแม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อ่าโอเคแต่เป็นพี่ชายของปองชื่อเล่นชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อเชษฐ์
เชษเอามือไขว้หลังไว้ข้างหนึ่งลักษณะเหมือนแอบอะไรอยู่คุณคือคนเสื้อดำอ่ะหยุดนะฮะหยุดภาพนะครับหยุด นั่นคือคนเสื้อดำคือใครฮะที่นั่งอยู่แล้วเขาบุ่งเข้าไปหานั่นคือคุณหรือเปล่า
ใช่ครับผม
คุณคือคนเสื้อดำคนนั้นนั่งหันหลังอยู่เขากำลังเดินมาเพื่อที่จะ
แทงคอผม
โอเคครับขอภาพต่อฮะ นี่นะฮะ แทงแล้วนะฮะ แล้วพอแทงเสร็จปุ๊บคุณเอามือจับอยู่คุณจับอะไรฮะ
ตอนแรกผมก็จับมือเขาครับจับมือเขาแล้วเขาก็สะบัดตัวหลุดแล้วพวกน้องผมที่ลุกไปเนี่ยก็ เข้าไปตามพวกข้างในว่าผมผมโดนแทงมาแทงผม
อืม
มันก็เลยหนีไปแล้วผมก็จับอยู่อย่างนี้ผมด้วยความตกใจผมก็เลยดึง
เอ่อเดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีไปเพื่อที่จะไปขึ้นรถ
ครับผม
ถูกไหมครับ
รถเนี่ยรถคันที่จอดอยู่ข้างหน้าดำๆมืดๆหัวมุมหน้าครับ
อ่ะโอเคมาเดี๋ยวมาคุยต่อนะครับ ผมรบกวนถามอย่างนี้เห็นแล้วฮะ
ครับ
เมื่อกี้ที่แทงเข้าไปนี่มีดคาคออยู่
ครับผมคาติดติดมิดอยู่ตรงนี้เหลือแค่ด้ามโผล่มา
คุณเอามือจับไว้
จับไว้
ครั้งแรกผมเห็นเหมือนกับเขาล็อกคอเหมือนกับเขาเหมือนกับแทงสองทีหรือเปล่า
ใช่ผมไม่แน่ใจว่าความตกใจตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าโดนอะไร
เหมือนเขาปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ย
ก็ ตอนนี้เขามาแทงเขาจับล็อกคอแล้วก็แทงเนี่ยจึ๊กมึงทำน้องกูพูดด้วย
เขาใช้คำพูดคำนี้เลย
ใช่ครับ เขาพูดล็อกคอเสร็จแล้วบอกมึงทำน้องกู
คือพฤติการมันโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปคุณหนุ่ม
ฮะ
แล้วก็เป็นคดีอุกฉกรรจ์ในแบบนี้ฮะ
อืมอืม คือถือถึงนี้ถือว่าโหดไหมพี่
คือโหดสิครับคือล็อกคอแล้วแทงอ่ะคือเจตนาเราดูแล้วเจตนาฆ่าเลยเป็นความโชคดีในความโชคร้ายของน้องคือเขา
ครับ
จับแล้วล็อกมืออยู่
ล็อกมือเข้าไว้ด้วย
ก็ผมจับไว้อยู่เนี่ย
เสร็จปุ๊บแล้วมีดคาคออยู่นี้เลยนะมีมีดเป็นมีดอะไร
คือ
เป็นมีดเป็นเหมือนเป็นมีดสั้นอะมีดมีดพกอะครับ
พอแทงเสร็จปั้งคุณก็จับมีดนะฮะจับแล้วก็เดินออกมาเมื่อกี้ตามภาพแล้วคุณก็
ครับ
ดึงมีดออกเอง
ดึงออกเองเลยสองมือ ดึงผมตกใจสองมือมือเดียวไม่ออก
ดึงสองมือนะฮะ พอดึงออกเสร็จปุ๊บเป็นไงฮะ
โผล่พุ่งเลยครับทีนี้
เลือดพุ่งออกมา
เป็นเหมือนในหนังนะครับที่เป็นหยดหยดเป็นเส้นๆผมก็ทำอะไรไม่ถูกผมก็
คุณทำยังไงต่อไปตอนนั้น
หมดแรงหมดแรงแล้วก็ทางพรรคพวกเพื่อนผมก็
อืม
ถอดเสื้อให้เอาเสื้อมากดแผลไว้แล้วมีดผมก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็มีคนเก็บไว้แล้วผมก็นั่งรถกระบะขึ้นโรงพยาบาลไป
อืม
เพื่อนผมก็กวดรถคันนี้ไปคันไปไม่ทัน
ไปไม่ทันหนีไปคนที่ขับนี่น่าจะเป็นใครอีกคน
คนที่ขับน่าจะเป็นรถคันนี้จำได้ว่าเป็นรถคนที่ชื่อปอง
เป็นรถของคนชื่อปองคือน้องชายน่าจะสตาร์ทรถรออยู่แล้วก็ให้พี่ชายตัวเองลงมาแทง
ครับผม ครับผมพี่ชายเนี่ยเขามาก่อนตั้งแต่นานนานมากแล้วแล้ว
แต่เดินไปเดินมาอยู่
เดินไปเดินมามีพวกอีกคนนึงเสื้อขาวแต่ว่าผมก็ไม่รู้จักอะไรแต่ว่าเดินอยู่มาร่วมชั่วโมงแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม
เพราะว่าผมไม่รู้จักหน้าค่าตาไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
แต่ที่แน่ๆตอนที่แทงพูดเลยว่ามึงทำน้องกู
ครับผม
ถูกไหมครับพอหลังจากนั้นคุณไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับผม
หมอบอกเกือบตาย
โอ้ถ้าไปไม่ถึงก็น่า
อาการเป็นยังไงเอาถึงอาการก่อน
ตอนที่เท่าที่จำได้ตอนที่โรงพยาบาลนะครับก็ ไปก็ล่อแร่แล้วล่ะเพราะผมนั่งไปกับเพื่อน อ่านั่งขายกระบะไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาก็แบกผมขึ้นรถไปผมก็ ปิดคอไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ขึ้นคอเข้าโรงพยาบาลเขาก็ ดูดคอดูดอะไรจับทางจับล้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ผ่าตัดแล้วผมก็หมดสติไป
ครับผมแล้วอาการตอนนี้คุณหมอบอกว่าเป็นยังไงบ้างที่
อาการตอนนี้ก็คือแผลก็ข้างนอกข้างในก็น่าจะหายแต่ว่ามันจะมีคอก็ยังจะบวม
แล้วไปโดนอะไรบ้างสิ่งสำคัญผลกระทบ
ก็โดนเส้นเลือดเส้นเลือดดำ แล้วก็โคนลิ้นเพดานปากอะไรพวกนี้
โดนโคนลิ้นหมายถึงยังไงฮะมีดมันทะลุมาถึงโคนลิ้นเลยเหรอ
ครับมันเป็นเป็นโคนลิ้นที่อยู่แถวๆคอข้างในอะครับ
ข้างใน คือมีดมันแทงแทงทะลุเข้าไปโดนโคนลิ้นอยู่ข้างในอ่ะมันไปโดนโคนลิ้นข้างในอย่างนี้เลยเหรอฮะ
คือเส้นประสาท
เส้นประสาทไปด้วยไหม
ผลกระทบคือลิ้นมันก็ลิ้นชาครับคืนข้าวคืนอะไรพูดตอนนี้พูดก็ยังติดติดขัดขัดอยู่
พูดก็จะไม่ค่อยชัด
อ่าครับผมเหมือนคนลิ้นไก่สั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถือว่าพูดได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแต่
โอ้โห
มันกลืนลำบากชาแค่นั้นเองแล้วก็แถบในชาทั้งหมด
โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะครับว่าเมื่อกี้คุยไปแล้วว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
ครับ
นะฮะอาการของตัวเขาเองเป็นยังไงแต่ คดีความพี่สงกรานต์เดี๋ยวคงต้องคุยกันสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าทางตำรวจเองก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนตุลาที่ผ่านมานะครับไปแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับบอกว่า
ครับ
ทำร้ายร่างกาย
ครับใช่
ให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ใคร
ซึ่งจริงๆแล้วพี่สงกรานต์มองว่าน่าจะเป็น
คือดูแล้วถ้าเขาเนี่ยสมมติว่าถึงแก่ความตายมันก็จะโดนตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพราะว่าตัวของคนร้ายเนี่ย
ครับ แต่นี่เฉียดตายเนี่ย
คือเสียตายก็เป็นเรื่องของพยายามพยายามฆ่า
พยายามฆ่าอ่ะ
พยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับ
โอเคพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับมาคุยกันต่อคุณเอส
ครับผม
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์คุณนอนพักอยู่นานไหม
ก็อยู่ ไอ ซี ยู ประมาณสักหกวันห้าวันห้าหรือหกวันนี้นะผมจำ
ห้าหรือหกวันแต่ที่แน่ๆสิ่งที่มันตามมากับชีวิตคุณคือคุณไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมครับลิ้นคุณเนี่ยเสียการรับรู้รสถูกไหมฮะลิ้นเบี้ยว
อ่า ครับ
นะครับเส้นประสาทถูกตัดขาด
ครับ
ยังมีปัญหาเรื่องของการพูดติดขัด
ครับผม
เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นไปแจ้งความ เป็นยังไง
ครับผม ก็ ตอนที่ผมออกมาจาก ห้อง ไอ ซี ยู ให้ให้การให้สอบปากคำได้ก็ไปสอบปากคำพนักงานสอบสวนก็เรียกผมไปสอบผมก็ไปสอบปากคำแล้วก็สอบปากคำปกติให้การเออมึงแทงน้องกูอะไรปกติอะไรก็คือจนจบกระบวนการแล้ว
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เอาพยานเข้าไปพยานพยานทางฝั่งผมที่คนเห็นคนร้ายมีกล้องมีอะไรมีอะไร
ครับ
ทั้งหมดคือจะตรวจสอบ
อืม
เสร็จเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ทิ้งไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วผมก็โทรไปครั้งหนึ่งว่าเป็นไงคดีคืบหน้าไหมอะไรยังไงบอกว่ายังคนร้ายหนีทีแรก
อืม อืม
ที่พนักงานสอบสวนแจ้งผมบอกว่าคนร้ายหนี
ทางตำรวจบอกว่าคนร้ายหนีอ่ายังไงต่อครับ
หนี คนร้ายหนีอ่ะแล้วทำไมผมยังเห็นคนที่ชื่อปองยังอยู่แถวนี้อยู่เลย
ทั้งทั้งที่เขาเป็นคนขับรถ
อ่า
อ่า
ยังเห็นอ๋อเขาบอก
ตำรวจว่าไง
พูดกับผมว่าอ่าต้องจับคนนี้ให้ได้ก่อนถึงจะไล่ไปหา
คนชื่อปอง
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ถึงจะไล่ได้แล้วก็โอเค
แล้วหลังจากนั้นยังไงฮะ
ก็คือผมก็โทรตามอีกครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละแล้วก็ก็ยังไม่ได้ข่าวยังก็ยังเงียบอยู่แล้วก็ผ่านมาเวลาผมก็ให้ระยะเวลาตำรวจสักประมาณเดือนหนึ่งผ่านมาประมาณเดือนจนผม
อืม อืม
เอ้ยมันเริ่มเริ่มจะเงียบแล้ว แล้ว
อืม
จังหวะเวลานั้นทางทางที่บ้านผมมีส่งได้รับจดหมาย
อืม
ได้รับจดหมายเหมือนกับแจ้งความคืบหน้ากับคดีว่าจับคนร้ายได้
อืม อืม
จับคนร้ายได้ว่าเป็น
อืม
อ่า เมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละคือจับได้หลายวันแล้วจับมาได้จนประกันตัว
อ่า
จนศาลสั่งประกันตัวออกไปแล้ว
ครับ
ผมยังไม่รู้ไม่ทราบเรื่องเลยเพราะไม่มีไม่มีใครโทรมาหาผม
คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาว่าอะไรฮะ
แจ้งข้อกล่าวหาในใบที่ผมที่ผมเห็นนะในใบในใบที่ส่งมาที่บ้านผมเป็นทำร้ายร่างกายถึงแก่สาหัสอะไรเนี่ยครับผม
อืม ครับ ทำร้ายร่างกาย
ครับผม
ถึงให้ทำให้สาหัสบาดเจ็บสาหัสถูกไหมฮะ
ครับผมบาดเจ็บสาหัสถูกครับ
ซึ่งจริงแล้วน่าจะเป็นการ
อ่าที่เราที่ผมให้ปากคำตอนแรกก็คุยผมยังถามว่าเออมันเข้าข่ายเจตนาฆ่าไหมบอก เจตนาพยายามฆ่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็โอเคแล้วก็ปล่อยไปแล้วถึงเวลามาจริง
คือปล่อยเข้าไป
แล้ว
คือปล่อยคนร้ายไป
คือไม่ใช่ครับคือคือเราก็ปล่อยเรื่องไป
หรือไงฮะปล่อยเรื่อง อ่า
เราก็จนกระทั่งบอกว่ามีหนังสือแจ้งมาที่บ้านว่าเป็นเป็นอีกคดีหนึ่งผมก็ไม่ใช่แล้ว
เป็นคดีคือแจ้งมาเป็นคดี
เป็นคดี
ทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
อ่าบอกคุณรู้สึกไม่ใช่แล้วยังไงต่อ
ก็เลย ให้ทนายทางผม
อืม
ไปทำหนังสือร้องเรียนร้องเขาเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับผู้กำกับ ลงบันทึกอะไรไว้เรียบร้อยลงเลขที่รับไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม ครับ
คือเปลี่ยนสำนวนว่าเออ ทำไมลงเป็นเป็น
ทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายแทนที่จะเป็น
มาพยายามฆ่า
พยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพราะว่าทำกันไม่ใช่ทำกันคนเดียวได้ของเงี้ยเพราะพวกผมก็อยู่เยอะเดินคนเดียวทำไม่ได้หรอกเพราะมีคนรับส่งมีคนดูลาดราวมีอะไรอย่างนี้
อ่า อืม แล้วพอบอกตำรวจเป็นอย่างนี้ตำรวจว่ายังไง
ก็เขา
เงียบ
ผมมาถามผมถามตรงผมก็ถามตรงๆเลยว่าตกลงเนี่ยที่ที่จับได้เนี่ยจับได้เองเปล่าหรือว่ามามอบตัว
สรุปแล้วเป็นยังไงฮะ
มามอบตัว
มามอบตัว
มามอบตัวผมก็เลยสงสัยผมก็เลยถามกลับว่า
อ่า
ภาษาบ้านๆบอกเพราะ คดีเนี่ยมันมันประกันตัวได้เป็นผมผมก็มามอบตัวผมจะหนีทำไมเพราะว่าคดีมันสำนวนมันอ่อน
อืมทางตำรวจว่าไงฮะ
เขา ก็ ผมก็ไม่ทราบเขาคิดอะไร
แต่เห็นบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณกลับโดนคนร้ายเนี่ยไปขู่อีกด้วยซ้ำ
อ่าใช่ครับหลังจากจากที่ผมเนี่ย ยื่นขอความเป็นธรรมจาก อ่าผู้กำกับแล้วเนี่ยหนังสือคืนวันนั้นที่ผมให้แจ้งเป็นข้อหา
อืม
อ่าพยายามฆ่าเนี่ย
ครับ
คืนนั้น ก็มีคนดักรอผมอีก
วันนั้นเลยเหรอฮะ
วันนั้นเลยคืน
ไปดักรอที่ไหน
ดักรอหน้าโต๊ะสนุกเหมือนเดิม
เป็นคนเดิมไหม
ผมเนี่ยอยู่ข้างในโต๊ะเพื่อนผมทุกคนเขาเห็นฝั่งน้ำจอดรถอยู่อีกฝั่งฝั่งหนึ่งของโต๊ะสนุก
อืม
เป็นปองกับคนชื่อเชษ
มา
มาอีกเหมือนเดิม
ปองกับเชษเชษคือคนแทงปองคือคนที่มีเรื่องคุณแล้วก็ขับรถ
ใช่ คนที่ขับรถใช่
มาดักรอคุณอีก
รถคันเดิมด้วย
เหตุการณ์ผ่านไปคุณโดนแทงวันที่สามสิบตุลา
ครับผม
เสร็จรักษาตัวได้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ออกมาผ่านไปประมาณ
ครับผม เนี่ยประมาณเดือนนึงแล้วก็มาเนี่ย
อ่าเดือนหนึ่งคุณไป
แล้วจนได้ได้รู้ข่าวทีหลังว่าเป็นเหตุการณ์นี้แล้วผมไปแจ้งแจ้งให้ให้ทนายร่างหนังสือขอความเป็นธรรมให้แจ้งเปลี่ยนเปลี่ยนสำนวน
เปลี่ยนอ่าสำนวนเขามาดักรอถูกไหมล่ะ
มาดักรอ
อ่าแล้วคุณทำยังไง
ผมก็แจ้งความบันทึกไว้เป็นหลักฐานอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งผมเข้าไปแจ้งความว่ามีเนี่ย ที่เคยมีเรื่องคู่กรณีผมเนี่ยมาดักรอผมซึ่งไม่รู้ทำอะไรคราวที่แล้วมาแทงผมไม่รู้คราวนี้จะมาทำอะไรผม
อืม แต่มาดักรอแน่ๆมีกล้องวงจรปิดจับได้ไหม
มา มีกล้องวงจรปิดผมยังขอติดต่อขอขออยู่
อืมเขามาวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
เพราะว่า มาเมื่อวันซืน
เมื่อวันซืนนี่เองเหรอฮะ
เมื่อวันซืนเนี่ยครับก่อนก่อนที่จะมาก่อนที่จะมาออกออกรายการนี้
โอ้โห เรื่องนี้โหดมาก
คือต้องบอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่อุกอาจ
ๆฮะ
นะครับอยากจะกราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านสั่งมายังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเลยถามว่าทำไมเนื่องจากว่าพฤติการของคนร้ายเนี่ยนะครับ มันโหดเหี้ยมมีการล็อกคอแล้วแทงแล้วเล็งเห็นผลว่าแทงตรงคอเนี่ยมันต้องผ่านเส้นเลือดหมายถึงตาย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคนร้ายเนี่ยมาเฝ้ารอตัวของเหยื่อคือตัวน้องเนี่ยนานพอสมควรแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวมากันอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม คน
อืม
ดังนั้นพฤติการที่จะฆ่าน้องเขาเนี่ยที่แทงที่คอเนี่ยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแต่เผอิญน้องก็โชคดี
ครับ
ตำรวจต้องตั้งข้อหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ฮะ
ถามว่าอัตราโทษแตกต่างกันไหมที่จะบอกให้ทราบณวันนี้เลยครับ
อ่ะเชิญครับ
คือถ้าเป็นกรณีทำร้ายร่างกายสาหัสเนี่ยนะครับตามประมวลหมายยามาตราสองเก้าเจ็ด
อืม ฮะ
โทษจำคุกแค่หกเดือนถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยโทษคือประหารชีวิต
พยายามฆ่าเออฆ่าออกฆ่านะอันนั้นฆ่านะ
ฆ่าครับแต่นี่เกิดเธอมีพยายามเนี่ยจะบวกด้วยตามประมวลอาญามาตราแปดสิบศาลก็จะเป็นผู้พิจารณาว่าพฤติการแห่งคดีเป็นอย่างไร
อ่า ฮะ อืม
คือเวลาตั้งข้อหาตั้งข้อหาคือตามปอาญามาตราแปดสิบมาตราสองแปดเก้า
ฮะ
แล้วก็ศาลจะพฤติการพยายามฆ่าเนี่ยมันจะโทษน้อยกว่าเรื่องของฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนในเรื่องของถ้าเกิดถึงแก่ความตาย
คือทีนี้ถ้าเกิดถามพี่สงกานต์ในฐานะที่เรียกว่าเป็นทนายความนะฮะ
ครับ
กรณีแบบนี้จากประสบการณ์แล้ว พยายามฆ่าหรือทำร้ายร่างกาย
พยายามฆ่าครับเพราะเล็งเห็นผล
เรื่องเห็นผลเลยคือเดินเข้ามาล็อกคอเอามีดแทงปุ๊บแล้วตะโกนข้างหูเลยกระซิบหรือตะโกน
ครับแล้วก็
พูดเสียงดังไหม
พูดพูดพูดธรรมดาเลยนะครับ
มึงทำน้องกู
ครับผม
แทงเข้าไป
ใช่ครับ
และพฤติการโหดเหี้ยมเนี่ยนะครับ
ใช้มือสองข้างดึงออก
คือเล็งเห็นผลไงล็อกคอแล้วแทง แล้วแสดงว่าดูประวัติถ้าดูผู้ต้องหาอะไรนี่เชื่อว่าต้องมีคดีมากกว่าหนึ่งคดี
ฮะ
ครับผม
เพราะดูโหดเหี้ยมจริงๆ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งทางคุณเอสได้มีการบอกเราเมื่อกี้ตอนที่พักเบรกบอกว่าเขาเป็นใครมาก่อนนะ
เมื่อก่อนผมได้ข่าวมาว่าคนชื่อปองเนี่ยเขาเคยเป็นอาสา
อ่าเป็นอาสาก็ใส่เสริมว่าตำรวจในพื้นที่หรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจครับผมไม่แน่ใจ
คนคนชื่อปองนะไม่ใช่คนชื่อคนชื่อเชษเป็นคนแทงถูกไหม
อืม
อ่าคนที่เช่นนี่เป็นเป็นพี่ชายเขา
อ่าแต่คนชื่อปองเนี่ย
คนที่
เป็นคุณบอกเป็นอาสา
ใช่ครับ อ่าอ่าสมัยก่อนนะ
อ่าเป็นตำรวจอาสา
ครับผม
อ่า
แล้วก็ รู้จักอะไรผมผมไม่ทราบใจตื้นลึกหนาบางเขาหรอกเพราะผมไม่
แต่คือได้ยินมาแบบนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
แต่พฤติการที่ตัวของคนร้ายเนี่ยนะครับมาข่มขู่หรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเนี่ยพนักงานสอบสวนมีอำนาจในเรื่องของการเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวได้
อืม
และจริงๆแล้วเราให้เรากับทนายไปยื่นคำร้องเลย
ครับเพิ่งจะยื่นมาวันนี้
ขอให้เพิกเพิกถอนปล่อยตัวชั่วคราวเลย
ครับผม
คัดค้านการประกันตัวให้เพิกถอนก่อน
ครับ
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าเขาเนี่ยตกอยู่ในภัยอันตราย
ครับ
อ้าวโอเคเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ เอาละครับกับสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณต้องย้อนกลับมาถามคุณเอสชีวิตความเป็นอยู่ทุกวันนี้เห็นบอกอยู่อย่างหวาดระแวงมากๆเลยเพราะว่าทางคนร้ายเองนะวันนี้ยัง เขาปล่อยตัวออกมาเพราะว่าไปไปเขาประกันตัวออกไป
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็ยังไม่ได้ถูกจับมาอีกแถมยังมีการตั้งข้อหาว่าเป็นแค่พยาเอ่อเขาว่าเป็นทำร้ายร่างกาย
ถูก ครับผม
อยู่กันยังไงวันนี้
ก็ ก็ระแวงครับออกไปไหนมาไหนกลางคืนมันก็ ไม่รู้จะมีคนมาดักรออะไรอีกเมื่อไหร่เพราะว่าคนร้ายที่เห็นเห็นแน่ๆสองคนยังยังอยู่ข้างนอกอยู่
อืม
เพราะด้วยประกันตัวออกมาแต่ว่า ก็ผมก็ไม่รู้จะทำไงอยู่ไปมันก็ระบาดระแวงออกไปไหนก็ไม่ได้กินข้าวกลืนก็ลำบาก
อืม
ลิ้นก็พูดไม่ค่อยชัดอะไรประมาณนี้
เงินค่ารักษาเห็นบอกว่าโอ้โหหมดแทบจะหมดตัวเลย
ก็ เป็นแสนนะครับ ประมาณต้องมีสามแสนแล้วก็ค่าจิปาถะอะไรที่มันต้องมาเกี่ยวอะไรครับ คดีอะไรทนงทนายอะไรอีกเราก็เราก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไรอะครับ
ทุกวันนี้คุณหวาดระแวงอะไรยังไงบ้าง
ก็ระแวงคนเขามาทำร้าย
คุณทำยังไงคุณอยู่ยังไง
ก็อยู่ไป มันก็ เราก็มีลูกคนเราก็สงสารลูกครับคือเราเป็นอะไรไปคนก็ลำบาก
ลูกจะทำยังไง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ดูเหมือนคุณอัดอั้นตันใจมากนะ
ก็เหนื่อยครับทำบางทีได้เงินมาต้องมาเสียได้เงินมาต้องมาเสียอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหนื่อย
แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปชีวิต
ก็คงต้องต้องรอเนี่ยคดีให้มันให้มันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอย่างเงี้ยคือ
ลูกรู้ไหมครับว่าบาดเจ็บ
ไม่รู้ครับ
ทำไมถึงไม่ได้บอกฮะ
ผมยังเด็กอยู่มากกว่าก็เลยบอกว่า ขอป้าโดนอะไรมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ขอป้าอักเสบไปผ่ามาบอกเงี้ยครับ
เรื่องนี้เห็นบอกว่า ล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ย ทางตำรวจเองก็ เริ่มเปลี่ยน
อ่า ได้ได้ข่าวได้ข่าวมาเหมือนกันครับว่าเริ่มเออเริ่มอ่าทาง ท่านผู้กำกับสภ.ก็ อ่ามาไล่ดูคดีให้อะไรให้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับ แล้วก็ อ่าทางสำนวนสำนวนใหม่
อืม
สำนวนใหม่ก็ น่าจะน่าจะดีกว่าเดิมก็ถือว่าต้องขอบคุณทางทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ที่เร่งรัดดำเนินการให้ผมด้วยเพราะผมก็ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรติดใจกับใครแต่เราก็อยาก อยากให้คนร้าย
อืม
มันถูกดำเนินคดีครับผม
อืมคืออยากให้คนร้ายเนี่ยถูกดำเนินคดี
ครับผม
ที่ร้องไห้นี่เพราะอะไรฮะ
ก็มันนึกถึงลูกไงครับ
ว่าลูกจะต้องอยู่ยังไงถ้าเกิดชีวิตคือที่คุณเฉียดตายคือเรียกว่าคุณเกือบจะตายไปแล้วเนี่ยถูกไหมฮะ
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าชีวิตถ้าเกิดเรา
ก็วันที่ผมไปก็กะว่าไปแล้วเพราะหายใจไม่ออก
คิดว่าตายแล้ว
ครับผม
คิดถึงลูกเลยนะวินาทีนั้น
โอ้ก็นั่งนั่งไปกับเพื่อนอีกคนก็ ฝากดูลูกด้วย
คุณพูดเลยเหรอ
ครับ
คุณบอกเขาว่าไง
ฝากตัวตอมฝากตัวตอมแต่ว่ามันหายใจไม่ได้
คิดถึงลูกอย่างเดียว
ครับ
ฝากดูอะตอมฝากดูอะตอมคือไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่น
ครับ
ไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าฉันจะต้องเอาชีวิตฉันรอดและฉันไม่คิดและคิดอย่างเดียวคือ
ก็กะว่าไปแล้ว ไปแน่
ฟังแล้วก็
คือมันสะท้อนอ่ะนะครับสิ่งที่จะทำให้เขาเนี่ยสบายใจได้ก็ต้องฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผบตรแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ท่านเรียกสำนวนของโรงพักเมืองนครปฐมมาดูนะโดยเฉพาะผู้การจังหวัดนครปฐมเพราะดูแล้วคนร้ายรายนี้นะครับน่าจะมีความสัมพันธ์พิเศษเหมือนกันเราสงสัย
ยังไงฮะ
ว่าทำไมตำรวจถึงยังไม่ตั้งข้อหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วก็มีการจับตัวผู้ต้องหาแค่เพียงคนเดียว
ครับ
ซึ่งตัวผู้เสียหายยืนยันว่ามากกว่า สองถึงสาม คนด้วยซ้ำไป
อืม
นอกจากนี้แล้วพฤติการที่คนร้ายรายนี้มีการข่มขู่พยาน ดังนั้นพนักงานสอบสวนผู้กำกับเนี่ยสามารถเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวได้รวมทั้งต้องมีมาตรการคุ้มครองพยานเขาให้เขารู้สึกอบอุ่นว่า มาพึ่งตำรวจ
ครับ
ตำรวจต้องคุ้มครองเขาอะ
ฮะ
ไม่ใช่เขามาดิ้นรนอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บปวดอะ
ครับ
และยิ่งถ้ารู้ว่าในกลุ่มคนร้ายรู้จักเป็นผู้มีอิทธิพลคนมีสีแล้วเราจะปล่อยบ้านเมืองเป็นแบบนี้เหรอครับ
อืม
ท่านผู้บัญชาการภาคเกียรติท่านจัดการเลยนะครับผู้การนครปฐมผมเชื่อในศักยภาพของท่าน
ฮะ อืม
เนี่ยฮะเขา เขาดิ้นรนเขามาร้องรายการโหนกระแสเนี่ยเขาหวังที่พึ่ง
อ่าฮะ
แล้วทางสตชต้องจัดการเรื่องนี้นะครับเราจะตามเรื่องนี้ น่าสงสารนะครับเนี่ยฮะดูบาดแผลสิครับ
ครับณวันนี้คือลูกหนึ่งคน
ครับ
นะครับที่ก็เรียกว่าคุณพ่อก็ต้องดูแลนะฮะแถมยังตัวเองอีกนะครับที่ต้องเอาเงินไปรักษาร่างกายนะฮะ
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาคือเขาพูดไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว
คือเหมือนตายทั้งเป็นนะครับสิ่งที่เยียวยาจิตใจได้ก็ต้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเข้ามาดูแลโดยเร็ว
อ่า แต่สิ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้นนะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่คนร้ายเองเนี่ยยังมาดักรอ
ยังฮึกเหิมแล้วก็มาข่มขู่
ที่จะทำร้ายร่างกายเขาอยู่
ใช่
ถูกไหมฮะอย่างตอนนี้ที่เขาเป็นอยู่เนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกเขาเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าถ้าเขาต้องตายไปสักคนหนึ่ง ลูกเขาจะอยู่ยังไง
นี่แหละสำคัญ
เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับเรื่องนี้
ครับ
นะครับแต่ก็เชื่อว่าหลังจากนาทีนี้เป็นต้นไปนะฮะผมเชื่อว่าสังคมน่าจะมองเห็นแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นควรจะต้องไปตามแนวทางไหนเพราะอย่างเมื่อกี้คุณเองก็บอกถูกไหมครับว่าตอนนี้ตำรวจเริ่มมีทีท่าที่จะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มถูกไหมฮะ
ครับผม
แล้วคนร้ายต้องมากกว่าหนึ่งคนนะครับไม่ใช่มากักไว้ต้องดำเนินคดีทุกคน
ฮะ ไม่ใช่นายเชษฐ์คนเดียว
ไม่ใช่ฮะมาเป็นกระบวนการแล้วก็ต้องยึดรถด้วยถือว่าเป็นพาหนะที่มาใช้ในการกระทำความผิดเพราะว่าเตรียมการไว้ก่อนครับ
ต้องเป็นนายปองด้วย อ่า ซึ่งฮะ รถคันนั้นจำได้แน่นอนเป็นของนายปองนะฮะ
อ่าจำจำทะเบียนได้ครับแน่นอนครับผม
จำทะเบียนได้
มาใช้ก่อเหตุ
อ่า
อ่าที่พาหลบหนีไปเนี่ยครับจำได้แน่นอน
จริงๆแล้วต้องจับได้ตั้งแต่แรกนะเพราะรถคันนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ในนครปฐมถูกไหม
เพราะว่าออก ก็เห็นยังเช็คอินอยู่ที่นู่นที่นี่ครับ
เออก็ไม่เห็นไปจับ
อืม คือท้าทายอ่ะแต่เชื่อว่าผู้การนครปฐมรู้ต้องรีบจับแล้วครับ
เออ เอาโอเคนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับทั้งคุณแล้วก็ลูกคุณด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทนายสงกานต์นะฮะเอาละครับขอบคุณนะฮะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดรจิว
สวัสดีครับ
จี ไฟว์ เอส เซน นะครับผลิตภัณฑ์หลินจือมินบริษัท ที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชนเครื่องสำอางมิสทีนครับและคอร์เฮลคอลลาเจนจากปลาสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอย่าลืมนะครับวันนี้คุณสามารถที่จะ add คอร์เฮลหนึ่งนะครับสามารถซื้อคอร์เฮลได้ในราคาพิเศษร่วมสนุกกับรายการโหนกระแสนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ